สโมสรไลออนภาค สามหนึ่งศูนย์ มอบชุดเครื่องมือผ่าตัดเต่าทะเล ไมโครชิปและเครื่องสูบน้ำ รวมมูลค่ากว่า หนึ่งแสน บาท ที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรี สโมสรไลออนภาค สามหนึ่งศูนย์ นำโดยไลออนสมภพพิชัยวงศ์ รองประธานสภาผู้ว่าการภาครวมไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วีระลาดหนองขุ่น อดีตผู้ว่าการไลออนสากลภาค สามหนึ่งศูนย์ สี่ ในฐานะประธานจัดการประชุมโอซิลครั้งที่ สิบเอ็ด หมอหนึ่งไลออนศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดอกเตอร์นันทริกาชันซื่อสัตวแพทย์ไลออนณัฐวีรพัฒน์พงศินณัฐทิพกรหรือว่านายกอิง นายกสโมสรไลออนพัทยาสัตหีบและสมาชิก ได้เดินทางเข้ามอบชุดเครื่องมือผ่าตัดเต่าทะเลจำนวนหนึ่งชุด ไมโครชิป เพื่อฝังในลูกเต่าทะเล ก่อนปล่อยคืนสู่ธรรมชาติในทะเลจำนวน สองร้อย ตัว และเครื่องสูบน้ำจำนวน สอง เครื่อง รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบสอง บาทถ้วน ให้กับศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยมีนาวาเอกพงศักดิ์รามนุช ผู้อำนวยการศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือ เป็นผู้แทนผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่ง เป็นผู้รับมอบ พร้อมกับจะนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดในโครงการอนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือต่อไป นิราชทิพย์ศรี พิทยาทิพย์ศรี ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน